ค่ะเป็นโจจิเคราตินทรีทเมนต์มาค่ะสำหรับวันนี้ก็มาร่วมงานค่ะ
มันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงผมเสียให้กลับมาสุขภาพดีอีกครั้งค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนลองมาใช้กันค่ะผมที่เสียจะกลับมาดูดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
จริงๆเราชอบแบบไหนหมายถึงในตัวทรีทเมนต์น่ะเราเป็นคนดูแลใบหน้าอะไรยังไงบ้าง
โอ้ทรีทเมนต์ผม
ผม คุยเลยอ่ะ
ดูแลยังไงบ้าง
เอาจริงๆตัวนี้ค่อนข้างง่ายค่ะแค่แบบใช้แล้วก็หมักไว้ประมาณแบบ5-10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะนุ่มสลวยง่ายๆแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะมากค่ะสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งที่แบบใช้แบบจริงๆนวดคลึงแล้วก็แบบหมักผมอะไรแบบนี้ค่ะ
ฝากให้หาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะก็อยากฝากทุกคนนะคะโจจิเคราตินทรีทเมนต์มาก็หาซื้อได้ง่ายๆที่ Eve and Boy ทุกๆสาขาเลยนะคะหรือว่าช่องทางออนไลน์ก็ได้ยังไงฝากโจจิเคราตินทรีทเมนต์มาด้วยนะคะ
อ่ะอามุกดาขาขออนุญาตถามหลังจากที่เราประกาศว่าเราไม่ต่อสัญญา
ค่ะ
มันก็มีแบบกระแสสองฝั่งเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ค่ะ
เราได้เห็นคอมเมนต์ในทิศทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูทำหมูไข่ตกหนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษ
กูหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นเหมือนเมื่อวานอีกนะมึง คอปเปอร์อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ของพี่สาวอยู่นี่
ของ
แล้วก็บอกคอปเปอร์อีกหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อวาน
เอาวางฝากติดนะครับ พี่ทำให้พี่ทำให้
เป็นเหมือนเมื่อวานอีกคอปเปอร์ เราไม่ต่อสัญญา มันก็จะมีแฟนคลับบางส่วนที่ติดตามเราตั้งแต่แรก
อืม
อาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วย
ก็เข้าใจได้ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไงก็ยังอยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้เพราะว่าคิดว่ายังไงเราทุกคนก็เวลาโตเราก็อยากทำอะไรที่มัน แปลกใหม่หรือว่าแตกต่างมากขึ้นเวลาแบบ ไม่ว่าใครก็ตามอะค่ะที่เริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆก็อยากให้ทุกคน support แค่นั้นแหละแต่ว่าจริงๆมุกไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบดีกว่ากับผลงานใหม่ๆ
แต่เราก็ยืนยันว่ามันเป็นผ่านกระบวนการในการที่คิดมานาน
ใช่ค่ะก็เป็นมันก็ผ่านกระบวนการมาประมาณหนึ่งในการคิดว่าแบบเออมันจะเป็นในทางไหนดีที่มันดีสำหรับตัวเราที่สุดด้วยค่ะ
แสดงว่ามุกก็คิดแล้วตั้งรับไปแล้วว่ามันจะต้องมีกระแสที่คนรู้สึกแบบว่า วิจารณ์กันไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็รับ ก็คิดไว้แล้วว่าต้องมีบ้างก็เลยไม่ได้เก็บมาซีเรียสอะไรขนาดนั้นเพราะทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วค่ะ
พี่มุกดาไม่ได้ถึงขั้นแบบนอยหรือว่าแบบท้อกับคอมเมนต์ที่เข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เลยค่ะตอนนี้คือมุกค่อนข้างแบบชิลแล้วพยายามทำทุกวันให้มันดีที่สุดในอนาคตไม่ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามไม่ได้แบบเฮ้ยทำต้องเป็นแบบนี้นะต้องเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นแค่คิดว่าเออ มันจะต้องดีเราต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไม่ได้เก็บมาคาดหวังไม่ได้เก็บมาเครียด
เราเสพคอมเมนต์ไหมหรือเลื่อนฟีดข่าวเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอ่านบ้างไหม
ใช่ ไม่ค่ะน้อยน้อยมากเมื่อก่อนอาจจะเยอะแต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยน้อยมากๆเพราะว่าไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอ่านอะไรที่มันเป็นผลลบกับตัวเราเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเรารู้สึกนอยคือเราก็รู้เรารู้อยู่ประมาณหนึ่งว่าเรากำลังทำอะไรกำลังมองอนาคตยังไงเราก็เลยเพ่งไปทางเป้าหมายของเราให้ชัดเจนก็พอ
อืมอย่างพอข่าวมาว่าหมดสัญญาคนก็จะตีความไปตาม
ค่ะ
pattern ว่าจบไม่สวยจบไม่ดีอะไรเงี้ยตรงนี้เรา อยากจะบอกกับคนที่คอมเมนต์ไปโดยที่เขายังไม่ได้มาฟังเหตุผล
อุ๊ยจริงๆจบกันดีค่ะแล้วก็ถ้าทางช่อง 7 HD มีงานอะไรที่เกี่ยวกับละครอะไรก็ตามก็ยังมุกก็ยังบอกว่าเฮ้ยยังสามารถร่วมงานกันได้คือมุกก็พร้อมที่จะกลับไปที่ช่อง 7 HD เสมอ
อืม
ด้วยค่ะ
แฟนๆหลายคนแบบว่ากังวลแบบว่า พอไม่ต่อสัญญาจะหายไปจากหน้าจอเลยอย่างเงี้ยแล้ววางแผนงานหลังจากนี้ยังไงบ้าง
ไม่หายค่ะไม่หายก็ยังอยู่แต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงกระบวนการระยะเวลาที่มันก็อาจจะต้องใช้เวลามันก็ทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรมาปุ๊บปั๊บมา
อ่าอ่า
อืม
กันง่ายขนาดนั้นก็แค่อาจจะต้องรอเวลาเตรียมงานเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรบ้าง
ถ้าเทียบกับอาชีพอื่นก็เหมือนเราเป็นพนักงานใหม่หมายถึงว่าไปสมัครงานที่ใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็ ใช่ทุกอย่างก็แค่ต้องมีการเตรียมงานรอกันหน่อยค่ะคือก็มันก็ไม่มีอะไรปุ๊บปั๊บรวดเร็วใช่
อ่า แต่โดยมุกกดดันมันด้วยความที่มันเป็นชื่อมุกดามันก็ดูเป็นตัวท็อปเบอร์ต้นๆเนี้ยคนก็คาดหวังเยอะว่าจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกับผลงานชิ้นแรกในฐานะนักแสดงอิสระ
ของช่อง
ไม่ต้องทุกคนคาดหวังตัวหนูก็คาดหวังค่ะ
หนูกดดันไหมหนูกดดันหรือตื่นเต้นหรือมันแบบว่ามันต้องมีความลุ้นยังไงบ้าง
เออ
มันก็ตื่นเต้นค่ะด้วยความเป็น ที่ใหม่โอกาสใหม่ๆผลงานใหม่ชิ้นแรกด้วยเราอยากให้ทุกอย่างออกมาดีอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันถือว่าเป็นการก้าวมาได้แบบทำอะไรใหม่ๆจริงๆผลงานแรกด้วยก็ มุกหวังว่าทุกอย่างจะออกมาดีค่ะ
เออ
คิดว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบ
มันโตขึ้นขนาดไหนกับการที่พอก้าวออกมาจาก มีสังกัดแล้วต้องมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
มันยังไงนะคะ
มันตื่นเต้นแค่ไหนหมายถึงมันลุ้นหรือว่ามันเป็น
มันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันกับอะไรใหม่ๆมากกว่าค่ะแต่ว่าก็เต็มที่ค่ะโดยรวมเออ
หลังจากประกาศว่าแบบว่าไม่ต่อสัญญา มีผู้จัดติดต่อมาเพิ่มไหมพี่มุก
จริงๆก็
ใจสั่น
คืองานก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันค่ะแล้ว
เออ
ก็ดูไปว่าเราอยากที่จะเล่นแบบไหนบทบาทประมาณไหนที่แบบเออเราชอบจริง
หลากหลายย่านเนาะ
ยัง
ๆค่อนข้างมีหลากหลายอย่างมาก
ปีหน้า
ย่านหมายถึงย่าน
ขึ้น
หลากหลายย่านหมายถึงว่าย่าน
ยาก
ด้านไหน
รถติดเอย
เออย่านรถติดเอออะไรอย่างเงี้ย
ย่านนู้นย่านนี
เออ้
อ๋ออ๋อหลากหลายย่าน
เออ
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 <laughs> ค่ะ
ปีหน้าเต็มมาคิวเต็มมาทั้งหนังทั้งอะไรคิว
อืมปีหน้ามีโปรเจกต์ที่รับอยู่ช่วงต้นปีก็โอเคค่ะมีที่ให้ได้ทำ
เอ
จ
<chuckles>
อ
ริงๆมันจะมีอะไรที่ให้ทุกคนได้ดูในฐานะนักแสดงอิสระเมื่อไหร่ที่เป็นผล
ค่ะ
เออ
งาน
คิดว่าผลงานทุกอย่าง น่าจะปีหน้าค่ะ
อืม
ที่ได้
ไตรมาสแรก
มีไตรมาสด้วย
เออ
ประเดิมยูริเลยไหมที่แบบว่าผลงานแรกของเราอ่ะ
เฮ้ยยัง อันนั้นยังค่ะยูริยังเป็นอะไรที่แบบไม่อันนั้นยังไม่ได้รีบมากค่ะก็จะมีหลักๆตอนนี้ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ละครกับหนัง
อ๋อ เออ
ก่อนค่ะในปีหน้า ใช่สองอย่างแล้วก็โปรเจกต์เก่าที่ถ่ายไปแล้วอาจจะยังไม่ได้ on air น่าจะมาให้เห็นกันในช่วงปีหน้าเหมือนกัน
แสดงว่ายืนยันว่าเรา
ไม่หาย
มีคนติดต่อมาแล้วเพราะว่าตอนนี้คนกังวลเรื่องวงการบันเทิงว่าเดี๋ยวนู่นไม่เปิดงานนี้ไม่มีวงการละครไม่เปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกอย่างมันก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันแหละค่ะแต่ว่าหนูคิดว่าแต่ว่าของหนูก็มีที่แบบ
เออ
เราจะเริ่มในโปรเจกต์ต่อไปเมื่อไหร่เราก็มีแนวโน้มที่เราคุยกันไว้เหมือนกัน
ก็คือคุยกันไปแล้ว
ใช่ค่ะก็มีที่ติดต่อมาแล้วก็คุยบ้างไปแล้วด้วยใช่ค่ะ
อืม มุกดาก็ยืนยันว่าหนูไม่จมไม่หายหนูยังอยู่ปีหน้าเจอแน่ครึ่งปีแรก
หนูไม่จมไม่หายแต่หนูก็ยังอยากได้งานเรื่อยๆค่ะยังไงหนูก็ฝากทุกๆคนช่วยจ้างงานหนูด้วยค่ะต่อให้หนูมีละครสองเรื่องมีซีรีส์หรืออะไรก็ตามหนูก็ยังอยากเล่นได้
ไม่หายแล้วแหละไม่หายแล้วแหละ
เยอะอยู่นะ
อันเก่า
อ๋ออันใหม่อ่ะ
เอออ๋อ
อันใหม่ไม่รู้
มีหนึ่งเรื่องแล้วมีหนังอีกหนึ่งเรื่อง
อ๋อ อืม
ความลับเหรอยังบอกไม่ได้
บอกแล้ว
ก็คิดมันก็มีที่คุยไว้บ้างค่ะกับโปรเจกต์ที่แบบอาจจะมีการเริ่มในอะไรอย่างเงี้ยในระยะเวลาปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็
เออ
ใครที่ยังหาตัวละครอยู่นะคะฝากมุกดาไว้ในอ้อมใจด้วยครับ
เราสามารถฝากร้านตรงนี้ได้เลย
ฝากเลยก็พี่ๆเป็นสื่อ ขายหนูด้วยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ